นั่งนี่บักดานั่งนี่เด้อคนเก่งของพ่อ น่าขึ้นละ ฟังนะลูกนะ พ่อจะอ่านธรรมะให้ฟัง ยัสสะสัทธาตถาคเตอจลาปดิทิตาศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สังเคปสาโทยัสสะอุชูภูตาสทัสนังความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ความเห็นของผู้ใดตรงอาถาลิโทติตังอาหุอโมคันตชีวิตังบัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นหมันตัสมาสัทธันจะสีลันจะปสาทังธรรมทัสนังอนุยุนเชธเมธาวีสลังพุทธานาสาสนังเพราะเหตุนั้นแลเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ผู้มีปัญญาควรพอกพูนศรัทธาศีลความเลื่อมใส และความเห็นธรรมให้เนืองเนืองสาธุเก่งลูกเก่งเก่งทั้งสามเก่งทั้งสี่เลยครับเฮียจีวรก็เก่งก้อนทองก็เก่งนำโชคก็เก่ง เจ้าสบงก็เก่งครับเจ้าสบงก็เก่ง โอ้มีแต่คนเก่งๆนะวะ มีคน